สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ ลงทงลงถ่าพี่น้องเอ้ย เจ๊ดำกับอีแม่มานี่ เฒ่าแม่ ออกล่ากบตามคำขอเนาะ รอบแรกของปีสองพันยี่สิบเด้อเฒ่าแม่ออกหาขุดกบมานี่ ป้าดโทษเจ๊ดำเลยสองโตเลย เพิ่นยังลงมามื้อนี้เฒ่าแม่ก็เลยพาเพิ่นมาซะเขียวให้เฮาพาลงมาอยู่ขุดกระปูกระปูอยู่ซะ อีเจ๊ดำว่ากูบ่ได้แย่ได้ว่าซั่น เจ๊ดำลงเธอลงมาลุยผู้เดียวมื้อนี้
คือเสียงกับของเลยมาหาซับหยาพี่หมอบน้ำ
เบิด เบิดนานซับน้ำที่หมอบเนี่ยยังสิมาซับเนี่ย
บ้า
กบจิเฮ้ย
เบิดอีสัตว์
มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ปูมันสนีพี่เจนดำหรือว่ามันจะได้กบดอก
โอ้ยยกกับบ่ได้มันข้ามาฮี
กบบ่
ยักมันโกมายังแหละมันมาฮีเสมอ
อืม
มันซับบ่ได้มาฮีน่ะก็ได้
คือขาวๆอยู่เฮาว่ากระปูบ่ยัง
โค้งกับปู
ได้อีกโตเดียวนะ
อย่าใครเด้อ
บ่ได้บ่ได้หาคา
ก็บ่ได้ค่ะ
สร้างมาแล้วมันหาเองมันพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่โตกบมา พี่น้องว่าเห็นอยู่อืม
โอ้ยน่าใช้โตกบนะ
เห็นแต่กระปู
งามกับปูเถอะเลอะ
โอ้ถ้าแม่ก็ห่าวมานี่
บ่คันบ่มีมากินก็เลิกขุดได้
นั่นแหละ
เพิ่นห่าวพี่น้องเอ้ยมานี่นะถ้าแม่
โอ้ยมาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ขุด
อืม
มีแต่น้ำน้ำตรงหน้านี่
มันลองเบิ่งเล่าอะ
ขุดกบให้ลูกสาวเบิ่ง
ลูกสาวทางไหนแม่ ฮะ พ่อแม่
สาว อยู่เมืองนอก
ลูกสาวอยู่เมืองนอกอยากเบิ่งถ้าแม่ขุดกบ โทรมาถ้าแม่ไปขุดกบให้เบิ่งบ่เอ้ย จัดไป มาลุ้นเด้อว่าแม่จะสิได้จักโตมื้อนี้นะ
บ่ได้ดอกต้นมันบ่มี
มีน้ำอยู่ซะแม่ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าถ้าแม่สิได้หรือบ่มื้อนี้ เอาก็ถือกันเด้อเสียมหน่อยนี่ บรรยากาศตามทุ่งนา
เพราะว่าป้าเอาพักขะแยงคนอยู่นานหน้าเขาอ่ะ
พี่น้องกบเปิ้นนะสองนิ้วยังไงอีเจ้ นั่นเราว่าเขียดโม่ ครั้งแรกครั้งแรกนางว่ากระปูว่าสัน
มันโจกกูเห็นพี่น้อง
มันโงนหิน
มันเป็นหินเสมเงอะอยู่
ร้านสาวกับร้านสาวมาขุดแข่งกันมันนี่จักไปสิมา <laughs> มาไหวแล้วโอ้ยย่าลูกสาวบ่เฮ็ดอีแม่เด้บัดนี้นะ
มาทิ้งมาไว้แหละ ย่านเต็ม
ลูกสาวอยากเห็นเฒ่าแม่ขุดกบให้เบิ่งแล้วลูกสาวอยู่ทางเมืองนอก
โว้ย
ฮะ
ผู้กระโจกเอากัน
เสียมกับขรวยเพราะเสียม
โอ้ยสิได้กบจะได้เขียดอยู่ว่าแม่ สิด้ามเสียไหม
เสียมก็ออกอยู่บ่ขาด
โอ้ย บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> มาลุ้นนำกันนะพี่น้องเอ้ยว่าเฒ่าแม่สิมานกบไหม
จ้า
มาลุ้นนำกันเด้อเอ้ยเด้อ ว่าแม่เจ้าสิมานบ่มื้อนี้นะ
อุ้ยโหจะมากินปีบอยู่อันนี้บ่
มันก็มาเลิกเจ้าซะ
โอ้ อีหยังว่าคือ ขวัญเก่งแท้บ่
คือบ่เคี่ยวหมากนั่นน่ะแม่
ป้าโตโหหนนะ
<laughs> อีเจดำ
มาทิมมาดูป้าไม้น่ะ
อืมทิ่มมาอีกแล้ว คือว่าสิบ่แย่
มาเบิ่งดูคันหน้ามึงนี่
ไม่เสียวก็ไม่เสียอีกเลย
สองล้าน หน้าร้านเพิ่น
บ่มีบ่ไม้อยากเกี่ยวนั่นนี่
ยืม
มันบ่มีไม้หญ้าคิ้วแล้วเข้าป่ามันจังได้อันนี้นั่น
ไปได้ยังมาใหม่เอ้ย
ยักไม้
แม่ติ้ว
<coughs> โอ้ยสิโจกถึงติ
แม่เอ้ย
รถย่างครึ่งไม่เฉะแกอยู่
เออพี่น้องเอ้ย ทมคืนเลยเด้อ
ได้ขุดได้ก็ไปโจกได้เด้
มันหลอกเฒ่าแม่เครื่องข้างหน้าอยู่เฒ่าแม่เบาๆแล้วกบประกบแล้วว่ะหาหูใหม่ไหมเอ้ย
โอ้ก็กบเกี่ยวกับ
ก็เลยจะลงมาหาแกพักกันนี้นะ
ดาวมาหาไล่มาหาหยังเนาะกับน้องอีน่ะวะ ดาว มาหาหยัง
อันนี้นะมันคือดังสุดๆแท้เลยก็ได้
นี่ใช่ไหม
นี่
ว่าแต่มันตึงๆนะมีหรือว่าได้กบนะ
บ่ มันเลิกมันเลิกมันดัง
อืม
มันก็บ่ได้กับปูแล้วแนวนี้
เจ้าอกมัน ลองหูกัน
ดาวมหาลัยจักไปหาหยังดอกกับน้องอีพู ถือของนำมันก็ได้ คือถือธงยางนำพวกนั้นก็ได้ อืม
มาคุดแล้วก็ถือว่าวนะ
แล่นว่าวนะมาจัก
นี่นะป้า มาเบิ่งดูนี่
เป็นไง
ใหญ่เลยนะหูมันผมมาเบิ่งดู
ในพลังแง่ด้วยค่ะหูกึ่งปึงเฮ้ย
เออ รุดโลดเนี่ย ยกถึง
พูดมาถึงหูกบ
มันรู้น้ำเถาแม่ได้อพี่น้องเด้อ เครื่องขนาดเจดำเลยนี่
ก็คือบอกขาดแล้วก็มันน่า
มาคุดกบถามแม่ใหญ่มันมาจักน้องดาวกันนะ ว่าไงจะคุดให้แม่ มา พี่น้องเอ้ยถ้าแม่จกบ่เทิงคุดไปแล้วมันเลิกเกินให้เจดำมาซอยเขี่ยป่ะนี่เสียมีตลอดเลย
เกียร์ได้แล้วก็เอาได้พี่น้องเอ้ย
อืม
เกียร์อะเกียร์ได้แล้วก็เข้าของแล้วได้นี่
เจดำ ของพ่อของมันแล้วบ่เฮ้ย
โย่
ขาเขี่ยค่ะว่ะ
ขาเกียร์แล้วขาคุดนะบ่มี อยู่
ขาดทุนเลยเนี่ยนี่ มันสิมาปั๊บขาข้างหน้ามันขาดเลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่อวยนะอันนั้นเฮ้ย
อืม
มันมีแต่เอากุดขึ้นมา
มันหลุดเลยพี่น้องเด้อ จนอยากสุดดามเสียมเจ
กบตัวนี้ขึ้นมาได้นะพอได้เย้าพี่น้อง
อืม เออ
กูก็ชิลุดละ โอ้ย
มาหลุดนำกันพี่น้อง
เอานี่โห
โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อีมาเอาได้ไหมเด้อมาเข้าของอีเจดำเด้อ <laughs> งานนี้จะขอบใจอีเจดำพี่น้องเอ้ย
จะมันตายเลย
อืม
หาก็ได้กบตัวหนึ่งพี่น้อง
โตหนึ่งอีแม่
ตัวหนึ่งก็จน
จนยาว
เลาะเลาะไปเบิ่งมาทาง
อืม พี่น้องเอ้ย น้องดาว อืมน้องอีล่ะ อืม พี่น้องมาดูนำกันนะพี่น้องเด้อหูที่สอง มาทำเมสิมานบ่ โตที่สองกำลังสิผ่านมาพี่น้องทำเม เบิ่งดูหะเบิ่งดูแม่เฒ่าดูหะ เอ้า
โตกบพี่น้องเอ้ยโต
นี่ไสฮะแม่โยกกันเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้น้อยเซอ
เอาหล่นมาได้
ถ้าเราบ่ได้
ได้ค่ะก็ดี
ได้ยังสโตนะได้แต่กระปู กระปูก็เอานะแม่
เอาไป
เอาเบิดพี่น้องเอ้ยกระปูกับมันมันเด้อ
ปูกับมีเออ
ไปน้ำไปตั้งหน้าก็ไอ้ถอดถูกไปเท่า
หืม
ไปตั้งหน้าเขาไอ้ถอด
มีบ่รอไปนี่แหละ รอไปเรื่อยๆลูก ลงมาก็ไม่ใหญ่เงื่งไม่ใหญ่เงื่งอยู่พูนถึง ร้านเพิ่นมาก่อน
ลงมา
ไป มาลุ้นนำกันเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ตัวที่สามเท่าแม่
ยังไม่ถึงนี่บ่มีหรอก
อ่าอ่าทีมห้องคุด
อืม เอาเสียมร้านสาวหน่อยไหมเอ้ย
อ้าวก็ช่างก็ ก็ช่างก็จะไม่ว่าช่างเงินเขา
จากแหลนอาหารกระเตงอยู่
โพดพ่อเสียมเท่าแม่เลย
ทีมเขาก็หล่อนทีมเลย
ตลอดกับหลอน เอาอี เอาอีเทือนทงยาง มาแลนวาวบ่
นอน
โอ้ย
นอนก่อน
พ่อใหญ่ไปใส่ไหมนะ หึ
มา
อืม หายใจไปนำบ่
เขียนแดงแดงแง่แง่
อืม
ของบ่จับจะยืน
พี่น้องเอ้ย เลิกลีจะมีบ่มีเดี๋ยวมาหลุดนำกันเด้อ มาไกลได้อยู่นำมาไกลดามเสียมไม่เท้าเรือหำ
เสียมให้
ดามเสียมเฮาอืมดามเสียมโตแหละไม่เท้าพูดก่อน
แม่
มันหลุดนำกันได้อจ้า
ไม่ไงเงินก็มา
สวดๆให้แม่ใหญ่เฮาแน่ ยังเต้นทรมานแต่มันนี่แล้วแต่อีปู
มาคุดเดียวเหียหาโตหูเดียว
หาโตหูเดียว ป๊อโตพี่น้องเลย
จะตัวใหญ่
ไม่อย่างกับ
สอนหาปีแล้วนี่แม่วะ
ยังดำดำ
หึ อย่าไปจกได้ขนมดำนะ ปูบุจัก
นี่จะกับปู
กระปูพี่น้องเอ้ย เฮาก็หลอกกันไปพุ่นแหละเฮ้ย
โหเกี่ยงเกี้ย
บ่มีหยังซ้ำโอ้ยมาดูพี่น้องถูกหลอกอีกแล้วทำแม่นะ ได้แต่กระปูกระปูก็เอาแม่เอ้ย อืม
มาน่ะ
<laughs> หูเกี้ยงเกี้ยงก็โดนหลอกอีกแล้วจ้า
ไปดับ
ไป
ป้าก็ขึ้นไปอีป้าเห่าไป
ขึ้นตรงหน้าคุณ
ถ้าจะขึ้นแบบ
แล้วกับปูมันเฮ็ดออกมาเนาะ
บ่เทิงสับ
ไปดับป้าถึงน้ำมีแม่นะ
ไปนะคุณแม่ ไปไปขึ้นมาหน้าบูคุณแหละ
ได้กับปูชองโตตั้งโต
เป็นสาวเด้อดาวมหาลัยเฮาแม่น้องเอ้ย
ไปดับป้า
ไปไปขึ้นมาบู มันก็จะขึ้นคือกันแหละ มาลุ่นหูดอุ้ยแม่หูตัวนี้นะแม่ มันจะมีอยู่ว่าหูนี่ งามอยู่ หมงมันจะสืบบ่
ไปก็เลิก แต่ที่ห้าไปฟ้องไม่
ซื้อเทิงแล้ว
เขียดมาจ้ะ
อืมหมงมันออกแล้ว เดี๋ยวก็ยังเมื่อ
เมื่อก็โลด
อืมเมื่อก็โหลดมันว่ะ
เมื่อก็โลด
ต่อท่านผู้ชมเบย เอ้า มานี่แหละพี่น้องทำไมเฮา ยกขึ้นมาหน่อยแม่
โอ้
เปิดยกกระบเรียบังกล่องซะมีแม่กะ
กบปีนี่บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้
ค่าค่าคำหมาก
ว่ามีกบตัวใหญ่
แม่จะมาเด้อ ลูกสาวน่ะ
ป้าน่ะอยากให้แม่ยาเกี่ยวหมากเนาะ
แต่จริงอมอยู่ว่าแม่
โอ้ยแม่ยาบ่ได้แล้ว
การให้แม่ยายมาให้แม่เสียมรุดอีกแล้ว การให้แม่เจ้ายามาฮะว่ายาเข่าด้วยกูวะ เวลาหิวเข่าหิวน้ำมากกับอมเข้ามากับไปกับมีแห้งว่าซั่น โอ้เจ๊ดำ อ่าทีมงานขึ้นมาเต็มถุงหน้าแล้วมื้อนี้ โพดโพหลาย
มาเปะ
แสบตาเลยเฮาเนี่ยแดดมันแสบตาเลย
เปะ
เริ่มแดดแล้วพี่น้องเอ้ย ทำไมข้องแซมอีกแล้วมื้อนี้นะ กระปูก็เอากบก็เอา เจดำมันโง่ขึ้นอะไรเจดำ จะสามโตมั้งเจดำกันนะ
ได้ทางนั้นเหรอ
หึ
ได้แต่จำทึ่ง
อืม ทั้งหลุมน้ำมันลายพี่น้องเอ้ย มันฝนตกวางเดือนนั่นพฤศจิกาเด้ อมกับหมากป้านี่ใส่อีแม่หยุดหยุดหมาก หยุดไม่ได้ ขออย่างอื่นแม่ทำได้แต่ขอให้แม่หยุดขหมากนะแม่หยุดบ่ได้
กระป
กระปูกับูโตแม่ว่าแม่นะอู้ยพุ่นน่ะ โตแม่พี่น้องเอ้ย
เรื่องเหอะ
อืม ป่นจ้ำอองเอาเกลือโหยโอ้ยแซ่บ เอ้ย จีจ้ำ จีจ้ำว่าละพิษ โอ้ คนร้ายมานี่พี่น้องเอ้ยม่วนม่วนม่วน ม่วนจ้า น้องดาวมหาลัย หมุดเจ้ามาซอยทำแม่ขุดกบเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์เฮามื้อนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเอ้า แม่นมาบอกเฒ่าแม่เด้อว่าได้ตัวใดเด็ดๆว่าซั่นเฮงๆรวยๆเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้กะ มานๆ สมสมความมุ่งมั่นปรารถนา แม่นมาบอกแม่น้องเทนแหน่ตัวใด เด็ดๆกันนะ แม่น้องเทนน่ะจะซื้ออัน สองหกกับหกหกมื้อนี้นะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องฮู้ละสิบบาท แม่น้องเทนได้มาได้ใส่ปฏิวาซะ ปูบ่แม่ กุดกระปูเลยพี่น้อง ปูก็เอาจ้า เฮาละมาจากกระปูบุญอีแม่ได้สามตัวสามสี่ตัวละกบเรา ได้สามโตพี่น้องเอ้ย ไม่ได้กระปูเสียมือจีแหละกระปูนี่ก็ได้ อีเมลว่าได้สี่โตสั่น มันหลักไปบ่ โหเจดำก็ไปหาซับหยาซับยูแหละ ปักสร้างก็มายืนเผาอีแม่ โอ้ย ลาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีแม่เพื่อสุขุสุกคน เฮงเฮงรวยรวยมื้อนี้นะพอกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ได้โตเด็ดโตีดีก็บอกกันนะได้พี่น้อง
นั่น แม่ตอนนี้ตอนนี้กับ
เขาได้ชื่อหมากชื่อผู้
เม่นมาบอกทำแม่เด้อพอได้ซื้อหมากซื้อผู้ว่าซั่นขอบมกขอบใจเบิ่สุขุสุกคนที่เข้ามากดติดตามช่องแม่น้องเทนเนาะ ไปแล้ว